คิโมจิ หนาวมากเลย
ตอนนี้กี่องศา
ตอนนี้ประมาณ 6 องศา
6 องศาฮะ
แล้วเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ตรงเมืองที่เมือง
akihabara
akihabara นะครับ
akihabara มันคืออะไรดูมันอลังการแบบริบบิ้วมากเลย
เป็นเมืองแห่งการ์ตูนและ anime
ถ้าเป็นคอแบบว่าสะสมพวกของ hobby ต่างๆนะพวกเกม พวก model พวก figure อะไรต่างๆที่เป็น otaku เนี่ยที่นี่เขาจัด
อีกแล้วฮะ
otaku เลย
ดูคนนั้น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 
ต้องดูอันนี้ต้องดูนะไปแล้ว นี่แหละฮะ
นั่นผู้ชายนะ นั่นผู้ชายอ่ะ
ฮัมวี่
เฮ้ยนี่อาการหนัก
เดี๋ยวดูคนขับแต่ง cosplay เขา
cosplay ด้วย
เหรอ
เป็นทหารเลย
เฮ้ยเป็นเจ๋งอ่ะ
คือถ้าพวกแบบชอบกับเรื่องของเกมเรื่องของอะไรที่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดยอดของโลกแล้ว
อีกชื่อ
cosplay ในถนนได้เลยดิ
ได้เลย
เยี่ยม
เดี๋ยวนี้
ชื่ออีกทีหนึ่ง akihabara
akihabara
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะพาไปชมร้านร้านหนึ่งครับที่เรารู้จักกับพวกเขานะฮะร้านนี้เขาเรียกได้ว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเหมือนกันที่นี่
ชื่อร้านแกงกิ่ง
แกงกิ่ง
แกงกิ่ง
อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณก่อนคุณแดนนี่
ใช่แล้วครับขอบคุณนะครับสำหรับ Toyota สำหรับทริปดีๆทริปนี้ขอบคุณครับ
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ พบ vios ใหม่ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ All New Vios Have it all.
เฮ้ย
นี่แน่อันนี้ ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะคู่
คืออะไรอ่ะ
ก็คือมันก็แบบว่าไปทำความรู้จักกันใน
ในรถเหรอ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมา
จอดก่อนจอดก่อนรถหาคู่
นี่เป็นรถ
จอดก่อน
ไปด้วย
เกียรติเทนเหรออ๋อวง HKT 48 นะคะที่เป็นวงน้องสาวของ AKB
น้องสาวเหรอฮะอยากมีพี่ชายบ้างไหมฮะ
อ๋อนี่คือวงใหม่ที่มากับคู่กับ AKB เหรออ่ะไปดูร้านดีกว่า
ไป
แกงคิง
แกงคิง
แกงคิงป่ะ
無に生きるため振り向かず背中向けて去ってしまうんだろうにね。私ついていくよどん辛い世界
เฮ้ย ให้อะไรเอาหมดเลยที่นี่นะ
สวัสดีค่ะอิโต้สั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำก่อนนี่คือคุณอิโต้นะคะ เจ้าของร้านกังกิงเก
กังกิง
こんばんは。よろしくお願いします。
แนะนำตัวด้วยนะคะ
ถามเลยดีกว่าว่าร้านเนี้ยกี่ปีละ
こちら Akihabara 店は、2年目になります。他の店舗中野というところにあるんですけれども。
もともと中野ですか？
そうですね。はい、そちらがもう10年近くやってますね。
สาขานี้นะคะ2ปีแล้วค่ะ ก็สาขาแรกอยู่ที่นาคาโนะค่ะ มี10กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แนะนำตัวก่อนนะฮะว่าผมคือ My name is นันเด
なんで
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 Nice to meet you.
Nice to meet you.
นั่นเด
なんで
นั่นเด
เรโก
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 เรโก เนี่ยนั่นเด
ดานี่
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 ตัวไหนขายดี
ยอดฮิตที่สุด
ยอดฮิต
ลูกค้ามาซื้อเยอะที่สุด
売れてる商品。
ขายดีครับ ตัวนี้ขายดีฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เราจะขายหมดเลย
中身の見えない箱に入ってる商品なんですよ。
จริงๆแล้วมันเป็นสินค้าที่ขายอยู่ในกล่องอ่ะคือเราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวไหนไงต้องเสี่ยงดวงเอาแต่เนี่ยเขามาแกะกล่องแล้วมาขายแยกจะแนะนำว่า少し高めですか
そうですね。キャラクターによってちょっと値段を高く安くしたりとか高くしたりとか。
คือถ้าอยู่ในกล่องเนี่ยก็จะราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดแกะกล่องให้เห็นเนี่ยก็จะอีกราคาหนึ่งแพงขึ้นมานิดนึงค่ะแต่ก็จะได้ตัวที่อยากได้
อยากสะสมไงถ้าซื้อใหม่ๆก็มัวๆได้ครับแต่ถ้าขาดตัวไหนตัวไหนก็มาไล่ซื้อเอา
ถามที่เหมือนเมืองไทยแบบเมืองไทย miku เนี่ยดังมากที่นี่ดังป่ะ
タイではですね miku が
miku うんうん、miku はこっちに
これ
ちょっとこっちに miku の
นี่ miku
อ๋อดึงเลยดึงเลย
ตรงนี้มีมุมของ miku เลยค่ะ
นี่คือ miku นี่คือ miku นี่
ตัวนี้เหรอดังมาก
นี่คือดังสุดดังสุด
ไม่เห็นมีเสียงเลย
ไม่ใช่ลำโพง
นี่ด้วยนี่ด้วย
miku miku
แกะกล่องให้เห็นเลย
ทำไมถึงดังอ่ะ
やはり今ネット上ですごく人気のキャラ歌を歌う YouTube とかでよく流れてたりとか、これを真似してる方がいらっしゃったりとか、もうそこでやっぱり火がついて、かなり人気のキャラクターに今なってきてますね。
เขาบอกว่าที่ดังเนี่ยเพราะว่าใน YouTube มีคนเอาเพลงของ miku ไปร้องเป็น cover หลายเวอร์ชันเลยทำให้แบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้นนะคะ
ทีนี้เราไปถึงตัวที่เรียกว่าแบบ detail เยอะเยอะจัดจัดอะไรงี้ดีกว่าตัวแบบตัว top อ่ะ
おすすめじゃなくて、おすすめって後で言ってくる。
จะเอาที่แนะนำหรือเอาที่แปลกๆเลยดีกว่า
แปลกๆอ่ะแปลก
珍しいもの
珍しいもの
はい
นี่มาตู้นี้แล้วนี่โอ้วัยรุ่นกำลังยืน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตู้นี้
อ๋อโซนนี้โซนนี้โซนโหดโซนโหด
โอ้เขาบอกว่าอันเนี้ยค่ะเป็นของนำเข้าจากอเมริกาค่ะไม่ใช่ของญี่ปุ่น
โอ้แพงสิ
じゃあレアですね
そうですね。こちらのトイザラス、アメリカのトイザラスというでっかいおもちゃ屋さんがあるんですけど、そちらの限定の商品だったりとか。
ค่อนข้างหายากค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ จะเป็นสินค้า limited จาก toy r us ที่อเมริกาเลยค่ะ
โอ้ Predator
อ๋อนี่คือPredator
プレデター
Predator แล้วก็นี่ชอบตัวนี้มากเลยอะ
ไหนอาโนอาโนเนะ
อาโนอาโน
เขาไม่รู้จักอีก
อาโน
ชูวาซุเนกะ
シュワルツェネッガー
อาโนอาโน
โอเค
อาโน
ญี่ปุ่นถามเลยว่าตัวไหนแพงสุด
เออ
ในร้านเนี้ย
で一番高いの
高いもの。はい。
ไหนแพงสุด
こちらです。
มา
นี่แพงสุดเลยจาก 48,000 ลดเหลือ 39,000 เท่านั้นเอง
โอ้โห
ลด100เดียวอ๋อไม่ใช่48,000อ๋อ48,000
ลด10,000อ่ะ
ถามว่าทำไมถึงแพงทำไมถึงแพง
やはりこちらのホットトイズというフィギュアのシリーズは、すごくもう出来がいいんですよ。完成度が高い。でも細かいところまで作り上げてるので、やはり人気もあって、この値段でも買ってくれる方がたくさんいるんですよ。
ก็บอกว่าซีรีส์ Hot Toys เนี่ยค่ะเขาทำอย่างละเอียดปราณีตแล้วก็สวยมากค่ะ ถึงแม้ว่าจะตั้งราคาแพงอ่ะก็ยังมีลูกค้ามาซื้อ
อ๋อ
อันนี้คือเรื่องอะไรอ่ะเป็นการ์ตูนเหรอ
สะสมไง
ironman เนอะ
อ๋อนี่คือ ironman เหรอ
ironman ですか
อ๋อใช่ใช่ใช่ตัว
ไอรอนแมนのシリーズ
ตัวร้ายตัวร้าย
ตัวร้าย
ตัวร้ายในเรื่อง ironman
ตัวที่ไปทำภาคแรกอ่ะ
อ๋อคุ้นๆละ
ถามคนนี้ส่วนตัวแล้วเขาชอบตัวไหน
で個人的は好きなのは
個人的に好きなのは、
はいどこでしょうか
はい、こちらになりますね。
全部全コーナー
そう、全部こちら。
เนี่ยค่ะชอบอันนี้หมดเลย
นี่เรื่องอะไร
クローズ
クローズ
ね、好きな理由、ずっと漫画で、日本の漫画でやってまして、でそのキャラクターたちがこうやってフィギュアになってるんですけれども、まあ、ずっと漫画を読んでてやっぱり好きで。
คือก่อนที่จะมาเป็น anime อะไรอย่างเงี้ยเป็นตุ๊กตาเงี้ยเขาอ่านการ์ตูนมาก่อนแล้วก็ชอบมากๆเลยอะค่ะคือชอบมานานแล้ว
ถามว่าเขาเป็นนักเลงเหรอ
もともとは内緒ですけどこんな感じでした。
เขาบอกว่าจริงๆเป็นความลับนะ แต่ก่อนเขาเป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยยู
嘘です。
เขาบอกโกหก
โอ้
ร้ายว่ะร้ายโอ้เอาซะเราแบบเหงื่อแตกเลยพี่โอ้โหไปพูดอะไรผิดตัวเนี่ย
ถามแบบแล้วแบบพวก model หรือ fig ที่แบบ XX อ่ะเขาชอบป่ะโป๊โป๊เขาชอบป่ะ
じゃあちょっと sexy な figure とかは好きなんですか
フィギュアも大好きです。
ชอบมาก
โอ้
ตัวไหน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 ชอบตัวไหนชอบ
おすすめは
おすすめ。
うん
はい。
ฮะ
เฮ้ย
ว้า
this
お
สุดยอดอ่ะ
です。
ว้าว
映して大丈夫ですか？
บอกว่าจะออกหน้าจอได้ไหมเนี่ยออกทีวีได้ไหม
โอเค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 ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
名前は
こちらは、メナス。
メナス。
เมนัส
เมナス
โอ้
Queen's Blade
そう、クイーンズブレイド。
ใหญ่มากอ่ะ
อะไรฮะ
ตัวใหญ่
คือเขาเนี่ยคนเนี้ยเมนัสเนี่ยเขาโพสท่าอย่างนี้ตลอดเลยป่ะ
いろいろセクシーポーズはしてると思うんです
ทำหลายแบบเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่แค่ท่านี้เท่านั้น
もともと漫画というか本、イラストが元になって、それから漫画になって、anime になって、figure になって。
ก็คือจะเป็นหนังสือภาพก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็น anime อะค่ะแล้วค่อยมาเป็นตัวตุ๊กตา
บอกเขาถ้าตัวนั้นเป็นคนจริงอะไม่ไหวนะ
ไม่ไหวคือ
บอกเขาอย่างเงี้ย
もし実際人間でしたらもうやばいですねって言ってました。
やばいです。
ชอบเหรอ
อ๋อดูหน้าดูหน้าโอ้หน้าออกมากอ่ะ
ชอบเหรอ
หน้าเขาออกมากอ่ะ
ชอบอย่างนี้เหรอชอบ
あのタイプですかคนนั้น
แลบลิ้นด้วยแบบแบบเลย
ものすごいタイプです。
โอ้ยเนี่ยสุดยอดเลยชอบมาก
すごい
すごいถามว่าตัวไหนในร้านของเขาเนี่ยที่คิดว่าแบบเจ๋ง limited สุดๆที่ร้านอื่นไม่มีเลยดีกว่า
แต่ว่า
ここでしか買えない
まあさっき言ったクローズになって
อ๋อก็มุมครัวสื่อตะกี้แหละค่ะก็คือจะครบถ้วน
この辺の Akihabara だともうほとんどうちしか扱ってない商品
ก็คือถ้าใน Akihabara เนี่ยหาไม่ค่อยได้หรอกที่ร้านเขาเนี่ยมีครบที่สุดแล้ว
ถามเขาหน่อยดิว่าเขาอ่ะคือ otaku ป่ะ
ものすごい otaku です。
ชัวร์ๆแน่นอน
ตัวจริงเสียงจริงเลย
มากๆ
otaku คืออะไร
otaku とは何ですか
otaku とは何ですか。そうですね。マニアマニア。
มาเนี่ยเอามาเนี่ยเอาแย่มาเนี่ยมาเนี่ยข้างใครสุดๆโอเคอ๋อโจยอ่ะผมทักมันนี้คุณไอ้กดจะงงๆโจย
โจยคืออะไร
โจยคือใครถ้าใครติดตามรายการของเราจะรู้ครับว่าโจยคือ
ตอน otaku ใช่ป่ะ
อ่ะมีย้อนอดีตดูกันนิดนึงว่าโจยคือคนนี้
อันนี้คือเตียงคุณคุณยอมสละครึ่งหนึ่งเพื่อที่ของสะสมการ์ตูนจะได้นอนกับคุณครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เพื่อนเคยมีว่าเฮ้ยแม่งประสาทว่ะอะไรเงี้ยมีป่ะ
ก็มีมั่งอะครับที่ว่าบางคนก็ไม่เข้าใจว่าการ์ตูนมันคืออะไร
otaku เด็กไทยคนหนึ่งที่มีบอกเขาว่าห้องนอนเขาเนี่ยทั้งห้องเนี่ยเขานอนพื้นที่เหลือแค่ประมาณแผ่นเนี้ย5แผ่นที่เหลือเป็นกล่อง figure หมดบ้านเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ほとんどそんな感じ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
หรอ
เอาล่ะเจอพ่อไว้โจยเจอพ่อ
โอ้โห
โจยเจอพ่อ
ก็ถามหน่อยพวก otaku เนี่ยเวลาเขาซื้อของไปเนี่ยเขาจะต้องไม่แกะจากกล่องใช่ไหมคือกล่องทุกอย่างต้องเนี้ยบหมดใช่ไหม
箱から出さないで積んである方が多いんですけど、出してそばで飾ってあるのもたくさんあります。
ก็มีทั้งคนที่เก็บทั้งกล่องเลยแล้วคนที่ออกจากกล่องแล้ววางโชว์ก็มีค่ะ
แล้วเขาเป็นประเภทไหน
どちらですか
น่าจะไม่แกะเพราะมาขายต่อ
箱で積む方の方が多い
เก็บทั้งกล่องค่ะ
เห็นไหม
เพราะเขาคือ otaku รุ่นพี่
メッセージください
อยากจะบอกอะไรกับ otaku เด็กๆที่เมืองไทย
これからも、好きなものは好きと、
อืม
もう自分の道を貫いてフィギュアを集めてください。
อื
<laughs>
มก็ขอให้ค้นพบทางที่ตัวเองชอบนะคะชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นแล้วก็จงสะสม
อืม
figure ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โห
อ้าว
โอ
โอ้โห
้ เลโกะถามเขาหน่อยเลยว่าเขาเป็น otaku เนี่ยมันมีข้อดีกับข้อเสียยังไงบ้าง
僕自身がオタクなので、いい点しかないんですけど。
いい答えですね。
<laughs>
บอกว่าคือตัวเขาอะเป็น otaku อยู่แล้วก็เห็นแต่จุดดีแหละไม่มีข้อเสียหรอก
อืม อ๋ออะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
ไม่มีเลยอ่ะ
ใจอีเ点は
いい点。やはりですね、さっきも言ったんですけど、もう好きというこの一つのものに集中して、もうその道をこう突き進めるっていう、もう他の意見には惑わされず。
อืม อืม
うん。
คือทำให้เราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นชอบอะไรก็มุ่งทำแต่อย่างนั้นไม่วอกแวก
อ
อ๋อ
ก็คือมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะค่ะ
ืม
เขามีแฟนหรือยัง
います。
มี
ระหว่างแฟนกับ model ที่เขาชอบที่สุด ถ้าต้องเลือกอย่างเดียวเขาเลือกอะไร
と、
อ๋อ
おっと、
อ๋อ
เขาเลือกอะไร ดูหน้าดูหน้าหน้าคิดหนักมาก
น่าเครียด
こんな難しい質問するんですか？
วัน
ทำไมต้องถามยากขนาดนี้ด้วยอะ
ไอ้วัน only one
ตอบ only one only one only one
Only one?
อืม
Only one? 両方はダメ？
คิดแบบเร็วๆบอกคิดแบบเร็วๆชึบๆเลย
ขอเก็บไว้ทั้งสองคนไม่ได้หรอ
ไม่ได้เอาอย่างเดียวคิดแบบเร็วๆชึบเลยชึบเลย
ได้ไหมได้ไหม
ダメ。
อ่า
เฮ้ย
そしたら、フィギュア。
อ้าว
โอตาคุ
いや大丈夫
โอตาคุ
ごめんなさい。
日本で放送されないから
ごめんなさい。あ、本当。
นี่แหละ
ไม่ฉายที่ญี่ปุ่นไม่เป็นไรแฟนไม่เห็น
อ๋อ
ああ、よかった。
โอตาคุ
We have internet YouTube
สู้ต่อไป
頑張ってください。
ありがとうございます。
อ๋อ
อ๋อ
うん。
เราจะคอยเป็นกำลังใจให้
応援しますからタイで。
あ、ぜひぜひ応援してください。
เลิกกับแฟนเมื่อไหร่บอก
ฮะ
เลิกกับแฟนเมื่อไหร่บอก
ทำไม
ฮะ
จะแปลดีไหมเนี่ย
ทำไม
ไม่ต้องแปล อ่ะโอเคนะฮะ
ありがとうございます
จ้ะどうも
อะไรก็ต้องมาเซมา
伊藤さん、伊藤
ありがとうございました。
อิโตซัง
さん。
ありがとうございました。
อิโตซังเนี่ยอิโตซัง
ございましたขอบคุณครับ
ありがとうございました。ขอบคุณครับ ございます。
บาย
ต้องขอขอบคุณด้วยครับที่ให้เรามายืนตรงนี้ดีๆแบบนี้
ใช่แล้วครับ toyota
เย
ขอบคุ้ณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คิโมจิ
คิโมชิ
その1、いつもと違う髪型に気がつくこと。その2、ちゃんと靴まで見ること。いいね。その3、私の一言には3つの言葉で返事すること。わかったら右手がお留守なの。なんとかして。別にわがままなんて聞いてないんだから君に心から思う。
กำลังหิวน้ำชาพอดีเลยอ่ะมา
อยู่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
เย็ดเย็ด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย ตาย
ตายแล้ว
นี่โทรศัพท์ผมอะ
แจงจี้ ฮูแจงจี้ แจงจี้คือใคร
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ พบ vios ใหม่ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ All New Vios Have it all.